สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวเป็นบ้านของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แสงดีนะคะ นี่ไหนถอดแว่นหน่อยดูเลขซิว่าเท่าไหร่ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่ายัดไส้ปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกของเรานะคะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกวันนี้จากสมุทรปราการนะคะ สดใหม่ค่ะ นะคะ แนะนำปลาหมึกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแนะนำหมูนะคะ หมู หมูนะคะ เป็นหมูสับนะคะ วันนี้ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ด้วยสามเกลอนะคะ พริกไทยกระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ ยัดไส้ค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวนี้หาทานยากค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาเอาหมูเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในท้อง ในในปลาหมึกเนี่ยค่ะนะคะ ค่อยๆยัดลงไป เราเรียกว่าปลาหมึกยัดไส้ เขามีอีกชื่อหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าอะไร เรียกให้แบบว่าเป็นชื่อที่ไม่น่าเรียกแล้วน่าเอ็นดูอ่ะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกมาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหัวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้หมูหลุดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ใส่กระทะไว้ค่ะ เรียงใส่กระทะไว้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมา ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เอาหมูใส่ลงไป นี่ค่ะ หัวใส่ลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้หมูออกมา แล้วก็สาย สายปลาหมึกก็เก็บให้เรียบร้อย แล้วก็เลี้ยงใส่กระทะไว้ ค่ะ ไม่ยากนะคะ แต่ตอนทำยากหน่อย <laughs> ทำปลาหมึกยากหน่อยนะคะ ถ้าจะกินให้อร่อยนะคะ ต้องอดทนการทำค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะ ไม่ยากเลย เรียงไว้ เรียงไว้ ตอนทำนี่มันจะนานหน่อย แต่ตอนกินมันจะเร็วค่ะ <laughs> นะ อ่า ใส่ไปค่ะ ก็ประมาณก้อนหนึ่งอ่ะ อย่าให้เต็มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตุ๋นไปแล้วเขาจะ เขาจะอะไรคะ เขาจะทะลักออกมาทำให้ปลาหมึกเราไม่สวยค่ะ ค่ะนะคะ ใส่ไปเรื่อย วิธีการยัดก็ไม่ยากนะคะ แต่วิธีการทำมันจะยากหน่อย นะ มันมีหลายขั้นตอน พอเรายัดไส้เสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรใครรู้บ้าง ช่วยบอกมาหน่อย ช่วยบอกมาหน่อยค่ะ อ่าค่ะ เรามีปลาหมึกอยู่ห้าแปดตัวนะคะ อยู่ประมาณแปด อันนี้มันเป็นปลาหมึกไข่นะคะ มันดีอย่างหนึ่งว่าเราไปเจอปลาหมึกไข่ มันก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเราไม่เอาไข่ใส่ไว้ในท้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยัดไม่ได้ มันจะยัดหมูไม่ได้ค่ะ ฝางไว้นะคะ วางไว้นะคะ อ่า ตอนนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะ อ่า การทำปลาหมึกนะคะ มันต้องล้างให้สะอาดนะคะ อ่า นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เห็นไหม ไม่ยาก เท่าไหร่ละเจ็ดตัวแล้วค่ะ มีอยู่แปดตัวค่ะ มีอยู่แปดตัวค่ะ นะคะ แปดตัวนี้ก็ราคาแพงนิดนึงค่ะ ปลาหมึกสดจะแพงค่ะ นะคะ แต่ละถ้านานๆกินทีก็ดูดูดีค่ะ แต่ว่ากินบ่อยนั่งไม่ดีค่ะ เพราะว่าปลาหมึกเขาจะมีไขมันเยอะนะคะ อ่าละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เห็นไหมเสร็จแล้วสำเร็จแล้วค่ะ เรียงให้สวยงามนะคะ อันนี้ปลาหมึกเดี๋ยวใส่ตุ๋นทีหลังนะคะ หมูที่ที่เหลือเดี๋ยวทำบะช่อค่ะ นะคะ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอน เดี๋ยวมาพบกันตอนขั้นตอนต่อไปดีกว่าไหม หรือว่าจะตามไปดูตอนตุ๋นนะคะ เดี๋ยวไปตุ๋นกันแล้วกันค่ะ ไปตุ๋นกันเลยค่ะ ไปตุ๋นกันค่ะ เราก็จะเอานี่นะคะ ปลาหมึกเนี้ยตั้งไฟค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สหน่อย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาฝามาปิดก่อน จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ อย่าเติมเยอะนะคะ เติมนิดหน่อย เดี๋ยวพอเดือดแล้วค่อยเติมใหม่ เพราะว่าถ้าเติมไปเยอะแล้วเดี๋ยวหัวจะหลุดนะคะ หัวปลาหมึกเนี่ยจะหลุดค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ชัดๆค่ะ เอาฝาปิดหน่อยเพื่อให้เขาเดือดเร็วขึ้น อ่านะคะ ฝานี่ค่ะ ฝาของเราค่ะ <laughs> ปิดไปเพื่อให้เดือดเร็วขึ้น เดี๋ยวเฝ้าไว้เลยค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วคะ โอ้เวลาห้านาทีเอง สักครู่นะคะ จะกินให้อร่อยต้องรอสักครู่ค่ะรอสักครู่นะคะ ให้เขาเดือดค่ะ ให้ปลาหมึกเดือดก่อนนะคะแล้วจะบอกขั้นตอนต่อไป อ่าเริ่มเดือดแล้วนะตัวแข็งแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัวเขาแข็งอยู่ตัวแล้วก็เติมน้ำต่อค่ะน้ำที่เติมนี้ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ อาหารจะได้อยู่ทนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เกลี่ยปลาหมึกออกไป เอาน้ำให้ท่วมหน่อย เดี๋ยวน้ำให้ท่วมปลาหมึกนิดหนึ่งนะคะจะได้เปื่อยเร็วๆค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมปลาหมึกเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เขาตุ๋นไปสักตุ๋นสักห้านาทีสิบนาทีถ้าชอบเปื่อยมากนะคะก็ตุ๋นนานได้แต่ถ้าชอบกำลังช้อนก็โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวจะปิดฝาไว้ค่ะช่วยให้เขาเดือดเร็วนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรสนะคะยังไม่ปรุงรสค่ะ สักครู่ค่ะ รอสักครู่ค่ะ จะกินให้อร่อยต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ